รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะคะก็ลงพื้นที่จังหวัดสตูลค่ะไปผลักดุมผลักดันนะคะเรื่องของโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณด่านศุลกากรวังประจันจังหวัดสตูลค่ะ ที่อุทยานแห่งชาติทะเลบานอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลนะคะนายทิติวัฒน์อดิศรพันกุลรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองซึ่งเป็นประธานอนุกรรมการด้านการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะลงพื้นที่ไปประชุมการผลักดันโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณด่านศุลกากรวังประจันเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามมตินะคะของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในพื้นที่จังหวัดสตูลโดยมีประเด็นของการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้เชื่อมโยงกับรัฐเปอร์ลิสของมาเลเซียภายใต้เมืองคู่แฝดหรือ Twin City โดยทางด้านนายทิติวัฒน์อดิศรพันกุลบอกว่าด่านวังประจันเป็นอีกหนึ่งด่านค่ะที่มีพื้นที่ศักยภาพในการเติบโตทั้งในเชิงการท่องเที่ยวและการค้าชายแดนที่สามารถสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามด้วยข้อจำกัดเรื่องการขนส่งสินค้าและพิธีการศุลกากรส่งผลให้เศรษฐกิจชะลอตัวผู้ประกอบการทยอยปิดกิจการโดยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพลิกฟื้นศักยภาพของพื้นที่ให้เศรษฐกิจกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่ง โดยในการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะได้มีการรับฟังปัญหาอุปสรรคและแนวทางการพัฒนาจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและได้ใช้เวทีนี้ในการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะเพื่อให้เกิดแนวทางการดำเนินงานที่ชัดเจนและจะเป็นประโยชน์ในการสร้างรายได้ยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นซึ่งการแลกเปลี่ยนข้อมูลข้อคิดเห็นต่างๆจะนำไปสู่การพัฒนาให้ด่านวังประจันนะคะเป็นจุดสำคัญสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดสตูลเป็นรูปธรรมโดยเร็วพร้อมกันนี้นะคะได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมบริเวณด่านชายแดนด่านพรมแดนวังประจันจังหวัดสตูลโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดตลอดจนผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในอำเภอควนโดนนายกอบตวังประจันพาณิชย์จังหวัดสตูลโยธาธิการและผังเมืองรวมถึงด่านศุลกากรนะคะร่วมการประชุมและลงพื้นที่ชี้แจงรายละเอียดค่ะ